สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากเต๋าทีภูครับ
สวัสดีค่ะ เมามันคันปาก จอย ศจีค่ะ
สิบห้านาฬิกาตรง พี เอส ใน หกสิบเอ็ด คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
คุณสาเจริญปุระค่ะ โชว์หมายเรียกมหนึ่งหนึ่งสองนะ นัดรายงานตัวสนบางเขน ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ไปไหม
หนูไม่ไป
ไม่ไปนะคะ
<laughs> ค่ะ
มาคาร่าไปไหม ไปนะคะ
<laughs>
ฟุกพัชระนะคะเผยความในใจถึงโออนุชิตนะฮะยังรักกันดีแม้ความคิดทางการเมืองจะต่างกัน
อ่า นี่เลยสามีคุณเป้ยปานวาดก็มานะ คุณป๊อปนิธิค่ะ ฟาดข่าวเมาด้วยความหวานนะ หย่อนซีนกอดคอเป้ยชมทะเลสุดโรแมนติกโรแมนติก
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ติดตามนะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่เลยนะฮะชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะเม็ดและเปลือกของลำไยมีการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่ามีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะฮะลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อคุณผู้ชมและสามารถที่จะดื่มได้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องเพราะมา
อืม
no คาเฟอีนและก็ no น้ำตาลด้วยเช่นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ปกติหนึ่งกล่องราคาเต็มของเขาอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ลดให้พิเศษเลยเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยนะคะ ถ้ารับเป็นแบบ สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แบบ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาท แล้วก็แบบ ห้า กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจโทรได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้าค่ะ
อ่าคุณผู้ชมนะฮะมากันเลยคุณผู้ชมวันนี้ข่าวเยอะเหมือนกันนะฮะข่าวเยอะเหมือนกันทุกวันนั่นแหละฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ารถติดมาก
อืม แม่รถติดมากเลยใช่ไหม
เส้นแจ้งวัฒนาเป็นอะไรอ่ะ
รถมันติดรถมันเยอะมากอืม
เออเส้นสุขุมวิทไม่ติดนะฮะมาติดตรงแจ้งวัฒนะประจำเลย
ไม่ทันได้กินข้าวเลยสิแม่
ถูกต้องแม่ก็เลยต้องเอาขนมมาทานนะครับ
<laughs> แม่แอบกินขนมแล้วนะ
<laughs> อะไร
ทำถนนไม่ใช่เหรอมันเลยติด
อะไรนะ
ทำถนน
มันก็ทำทุกที่แหละรามอินทราก็ทำก็ไม่เห็นติดเลย
<laughs> มันก็ยังทำไม่เสร็จอ่ะเออ
ตอนเช้าก็ติดตอนหนุนมาตอนเช้าอ่ะ
เธอมาสายหรือเปล่า เธอมาสายสินะฮะ
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย
สนธิญาณนะฮะแบไตนะฮะแบรนด์นะฮะท็อปทีวีนะฮะเขาบอกปั้นใช่ไหมเจ็ดอดีตผู้ประกาศเนชั่นนะฮะ
ใช่ ค่ะ
โวยมีเครดิตนะฮะพอกู้เงินนะมกรานี้ได้ดูแน่นอนฮะ
ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะไม่ชัดเจน แต่ว่าคราวนี้ชัดเจนแน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่าคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมค่ะ ออกมาโปรโมทนะเพจที่ชื่อว่า Top News Live
อ้าว ไม่ใช่อีกช่องเหรอ
ไม่ได้ช่องไหนแล้วค่ะแม่
ทำช่องเองแล้วเคเบิลแน่เลย
ทำช่องเองแล้ว น่าจะใช่นะคะล่าสุดนี่คือจะทำช่องเองแล้ว
ค่ะ
เขาก็เลยออกมาโปรโมทเพจนี่แหละค่ะ Top News Live เป็นแบรนด์ที่คิดว่าน่าจะเป็นแบรนด์รายการข่าว ที่จะใช้กับผู้ประกาศข่าวชุดที่ลาออกจากช่อง เนชั่นทีวี ไป
อืม
คุณสนธิญาณเนี่ยนะคะพูดในรายการของสนธิญาณชัดครบจบจริง ซึ่งช่องนี้เนี่ยก็เป็นช่องใน YouTube สถาบันทิศทางไทย ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่พูดมาตลอดไม่ใช่ว่ากลัวหรือว่าไม่มีทางไปนะ แต่ถือคติเสือไม่เห่าที่เข้าไป
เสือไม่เห่าอยู่แล้วไง
เสือเสือไม่เห่า
เสือมันต้องคำราม
<laughs> ต้องทำราวนะคะ แต่ว่าเสือไม่เห่านะสำหรับ <laughs> คุณสนธิญาณก็บอกว่าที่เข้าไปที่เนชั่นทีวีก่อนหน้านี้เนี่ย
เห่านะหมานะคะ
เพราะว่าถูกกราบกราน ขอร้องให้เข้าไปช่วยบริหารช่วยแก้วิกฤตหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเนชั่นเขาก็ยังประสบกับวิกฤตปัญหาต่างๆอยู่นั่นเองนะคะ แล้ววันที่ลาออกมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใคร
อืม
แต่ว่ามีปัญหาความคิดในเชิงอุดมการณ์
อืม
เชื่อว่าการทำข่าวสารที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ สามสิบ กว่าปีเกือบ สี่สิบ ปี ยืนหยัดในหลักการข้อหนึ่งก็คือการนำเสนอความจริง ภูมิใจตลอดมาในการเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยรักษาประเทศชาตินี้เอาไว้ให้พ้นจากคนที่คิดทำลายชาติบ้านเมือง
เหรอคะ
ใช่ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ชีวิตที่ทำข่าวมานะคะ ก็ประสบความสำเร็จในทุกที่เลย เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่เนชั่นทีวีก็ไม่ใช่ความฟลุก เป็นการสร้างนะคะมาจากประสบการณ์ล้วนๆ แล้วที่มีข่าวว่าตอนแรกเนี่ยคุณสนธิญาณจะไปแถลงข่าววันที่ สิบหก ธันวาคม แล้วก็จะออกอากาศในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมตรงนี้เนี่ยไม่เคยพูดสักคำเลย ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าการนำเสนอข่าวในช่องเนชั่นทีวีในยุคของคุณสนธิญาณเนี่ยดูเหมือนว่าจะเชียร์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ตรงนี้ก็ต้องอธิบายก่อนว่า เพราะว่าเราเนี่ยต้องสู้กับคนที่ต้องการเข้ามาทำลายชาติบ้านเมือง เราต่อสู้กับคนที่ต้องการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นคือเหตุผลที่ต้องเชียร์พลเอกประยุทธ์ให้เป็นหัวหอกในการต่อสู้นั่นเองนะคะ
อืม อืม เอ้า อืม อ่า
แล้วคุณสนธิญาณยังบอกอีกว่าผมมั่นใจในความสำเร็จที่ประชาชนยอมรับ ส่วนเงินที่จะจัดตั้งแล้วก็ดำเนินธุรกิจทีวีต่อไปในอนาคตข้างหน้า อย่าลืมนะว่าผมเนี่ยเคยเป็นเจ้าของ Community Mall เคยเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม แล้วก็สร้างตึกของตัวเองได้จากกำไรในการทำธุรกิจข่าวสาร
อืม
เพราะฉะนั้นมีเครดิตพอที่จะกู้แบงก์หรือว่ากองทุนที่จะทำงานต่อไปได้
อืม ฮะ
เดือนมกราคมนี้เจอกันแน่นอนทีมงานทุกคนในนามท็อปทีวี
อ่ะขอเป็นอีกช่องหนึ่งนะคุณผู้ชมน่าจะเป็นเคเบิลทีวีนะฮะเพราะว่าอย่างช่องพอยเขาก็ออกอากาศทางเคเบิลทีวีนะฮะอืมเพราะว่าเคเบิลทีวีนี่ค่าใช้จ่ายมันจะถูกกว่าพวกอ่าทีวีอ่าอ่าระบบดิจิตอล
ค่ะแม่ อ๋อ ดิจิตอ ล
ดิจิตอลนี่ก็เล้งมาหลายคนแล้ว
ตอนนี้ก็มีหลายช่องจ่อเล้งเหมือนกัน ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
จ่อแล้วนะ
เล้งไปแล้วเกินครึ่งนะฮะ
เกินครึ่งนะคะ ปีหน้าน่าจะได้เห็นข่าวเยอะขึ้นเนาะ
นะฮะ เจ๊เล้งชอบดู
ชอบดู
ชอบดูแล้วชอบไปยืนหน้าจ้อง
โอ้ยน่ากลัวแม่
นะฮะอื
<laughs> คิดว่าโอเคไหมท็อปเนี่ยท็อปทีวีอะไรเนี่ย
ม ก็ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมแม่
คนเราเนี่ยนะคะถ้าเกิดเก่งมีความสามารถนะคะอุดมการณ์ทางการเมืองชัดเจนเขาก็จะดึงกลุ่ม
อืม
กลุ่มคนที่ชอบอ่ะอย่างพี่ปองพี่กนกอย่างเงี้ยก็เข้าไปดูได้
ค่ะ อื
คนที่แบบว่าเอาง่ายๆเป็นกลุ่มกปปสอ่ะก็จะไปดูช่องนี้
ม ค่ะ เพราะว่าบ้านเมืองเราก็มีหลากหลายอะนะ
อืม หลากหลายกลุ่ม
หลากหลายความคิดอืม
เรามีหลากหลายกลุ่มนะฮะซึ่งเมื่อวันก่อนนี้ก็ทางเนชั่นเขาก็เปิดตัวผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่าใช่แม่
ก็เป็นการรวมดาวเหมือนกันนะมาจากช่องนู้นช่องนี้นะของเก่าก็มีนะฮะก็เป็นขวดเหล้าเก่าในขวดใหม่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมนะชอบช่องไหนก็ดูช่องนั้นเพราะเราอยู่ในโลกของประชาธิปไตยไม่ชอบช่องนี้ก็ไม่ต้องดูชอบช่องนี้เราก็ดูเราชอบหนังผีเราก็ดูหนังผีเราชอบการ์ตูนเราก็ดูการ์ตูน
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าความชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ
เราชอบซีรีส์เราก็ดูซีรีส์เดี๋ยวนี้มันชัดเจนแล้วว่ากลุ่มไหนกลุ่มใครกลุ่มมันอืม
อืม อ่ายังไงก็คงขายได้อยู่แล้วอะเนาะ
มัสคาร่าชอบดูทีวีรายการอะไรบ้างคะ โกหกนะฮะ
อืม
อ่ะนะฮะแกรมมี่นะออกแถลงการนะแสดงความเสียใจกรณีคอนเสิร์ต
<laughs>
Big Mountain แล้วนะทำหนังสือมาออกมาล่อนแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ก็หลังจากที่คอนเสิร์ต Big Mountain นะคะได้ถูกยุติไปกลางคันเนี่ย ล่าสุดทางด้านของบริษัทแม่นะคะ บริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ก็ออกมาแถลงผ่านแฟนเพจนะ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ก็บอกเอาไว้ว่า บริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เนี่ยเสียใจนะที่บริหารจัดการงานดนตรี Big Mountain ได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะด้านของมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ต้องขอโทษไปถึงหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของราชการหน่วยงานด้านการปกครอง
อ่า
ด้านสาธารณสุข เจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงผู้ชมทุกท่าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยแก้ตัวใหม่ หาที่พักรอแล้วเดี๋ยวไปเจอกันปีหน้านะคะ
อืม อืม Big Mountain มีมานานแล้วนะ
ใช่แม่ส่วนใหญ่เขาก็มีทุกปีอะเนาะ
แล้วก็ มีมีเป็นพวกแบบว่า แนวเพลงที่คนแบบว่าชอบจริงๆไปดูแล้วก็ดูเยอะด้วย
มันมีแนวเพลงที่หลากหลายไง
หลากหลาย
อืม
แล้วก็เขาไปดูกันเยอะด้วยนักข่าวก็ชอบไปกัน
ค่ะ
แต่แม่น่ะอยากจะไปแต่พอดีโดนยายแจ๊กกะลีนแย่งตลอด
ทำไมพี่แจ๊กกะรีนเขาจะไปอะ
เขาจะเป็นสายฮิปฮอป
อ๋อสายโยโย
เขาจะไปดูฮิปฮอป เอ่ อไอเราเราก็ติดรายการที่ทีวีพูลเข้าไปไม่ได้ไง
อืม เราสายย่อป่ะแม่
ไม่ค่ะเราสายโขลกค่ะ
<laughs> สาย ย่อไม่เอาโขลกอย่างเดียวโอ
เราโขลกสายโขลกโข้ลกน้ำพริก
อ๋ออ๋อแม่ชอบกินเผ็ด
ใช่ค่ะนะฮะไปไหนคะน้องไปไหนคะฮะใครข้างล่างใช่ไหมอืมเดี๋ยวแรงเงาดังให้แม่หน่อยนะ
อืม <laughs> ค่ะ อ๋อ
<laughs> ฮะ ขยับรถทำไมอ่ะ เอารถของเจ้าที่เขาเข้าเหรอเอาหรือใครจะไปขยับให้อ่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนคุณผู้ชมนะเขาบอกชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจนะป๋าเต็ดยุทธนานะฮะหลังโพสต์ขอโทษที่ทำได้แค่นี้
ค่ะ พอมีข่าวว่าทางด้านของคอนเสิร์ต Big Mountain ได้ถูกยุติไปเนี่ย ตอนแรกทางด้านของป๋าเต็ดก็ออกมาโพสต์นะคะ เป็นโพสต์สั้นๆ ที่เขียนเอาไว้ว่าขอโทษที่ทำได้แค่นี้ครับ ซึ่งหลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงป๋าเต็ดนะคะ ในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็ล่าของล่าสุดทางด้านของป๋าเต็ดนะคะ ก็ออกมาโพสต์ต่อเนื่องเลย ก็บอกว่า ใจความว่าที่ผมเนี่ยโพสต์ไว้ก่อนหน้านี้ที่มันสั้นๆ เพราะว่ามีแรงคิดได้แค่นั้นจริงๆ มาถึงวันนี้หลังจากที่มีเวลาทบทวนทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ก็น่าจะเป็นการดีที่จะต้องขยายความถึงสิ่งที่รู้สึกนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงเป็นเพราะว่าผมไม่สามารถบริหารจัดการให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยดีอย่างที่วางแผนไว้ โดยเฉพาะมาตรการทางการป้องกันโควิดที่ควรจะเข้มงวดมากกว่านี้
อืม
จึงขอใช้โอกาสนี้ขอโทษทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ขอโทษไปถึงทั้งผู้ชม เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ขอโทษชาวโคราช ขอโทษศิลปินทุกคน และที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็ต้องขอโทษ ซี อี โอ ของเราทั้งสองคนที่ต้องได้รับ
โดนไปสองคน นุ่น
ได้รับผลกระทบก็คือคุณเจอภวิทย์นะคะ
โดน
แล้วก็พี่เล็กบุษบานั่นเองค่ะอืม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะครับโดนไปสองคนนะฮะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคุณผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ในเรื่องของพลกด้วยนะฮะ
ใช่แม่
เราต้องดูแลกันต่อไปนะฮะแต่ว่าหลายคนก็ไปโยงเกี่ยวกับการเมืองบอกว่าเหตุการณ์ทำไมที่นู่นที่นู่นที่นี่ที่นั่นที่นั่น
ไม่โดนปิด
จัดได้หมดไม่เห็นมีตรวจเติดอะไรเลยแล้วก็ปกติกันหมดแล้ว
อืม ค่ะ
แต่พอเป็นบิ๊กเมลเทน
ทำไมมันคนละอย่างเลยอ่ะ
เอออ่า one two three four five I love you
สองมาตรฐานหรือเปล่า
แล้วก็มีการชูสามนิ้วทำไมโดนรวบนะฮะอ่ะก็ต้องมาดูมาดูว่าสองมาตรฐานจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ทุกคนก็มีคำตอบอยู่ในใจเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่สามารถที่จะเผยคำตอบในใจของเราออกมาได้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะแม
ช่วงนี้ต้องขอข่อบคุณนี่เลยคุณผู้ชมนะชาลำไยตราสวนในเวียงนะฮะเม็ดและก็เปลือกมีผลการวิจัยมาเรียบร้อยแล้วว่ามีสารตัวหนึ่งชื่อว่าโพลีฟีนอลนะฮะลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อคุณผู้ชมนะฮะดื่มได้อย่างเป็นประจำและก็อย่างต่อเนื่องไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลนะคุณผู้ชมนะฮะและวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ปกติ หนึ่ง กล่องนะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้ลดให้พิเศษเลย เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยค่ะ ถ้ารับเป็นแบบ สอง กล่อง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แบบ สาม กล่อง หนึ่งพัน บาท แล้วก็แบบ ห้า กล่อง หนึ่งพันห้าร้อย บาท สนใจโทรค่ะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ย้ำนะคะ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ห้า เก้า ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะโอ้โหเมื่อวานนี้ดังมากเลยนะฮะก็เรียกว่า คุณทรายเจริญปุระเลยแล้วกันจำชื่อในในม็อบก็ชื่ออะไรนะทรายอ่ะ
แม่ยกแห่งชาติ
แม่ยกแห่งชาตินะทรายเจริญปุระนะฮะเขาบอกโชว์หมายเรียกนะฮะว่าเอามหนึ่งหนึ่งสองนะฮะอ่ะโดนแล้วนะคุณผู้ชมนะทั้งที่ไม่เคยขึ้นไปว่าอะไรใครเลยนะฮะงงกันหมดเลยทั้งประเทศนะฮะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โอ้ ค่ะ ค่ะ